สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV นะครับนะเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกสมบูรณ์ ซื่อหาวจำได้ว่าเมื่อใบมีดประหารเซียนเจาะเข้าในร่างกายของคนคนหนึ่ง ในช่วงเวลาเดียวกันมันจะทำลายจิตวิญญาณดั้งเดิมของพวกเขา ครั้งที่แล้วร่างเล็กๆข้างบนศีรษะเขาได้เสียสละชีวิตแทนสิ่งเดียวกันนี้ยังคงเกิดขึ้นอีกครั้งหรือไม่ดี ซื่อหาวตกใจแต่วิญญาณดั้งเดิมของเขาสบายดีไม่มีร่างเล็กๆปรากฏขึ้นเขาไม่ได้ถูกฆ่าอย่างแท้จริง ร่างกาย ต้องบอกว่า นะซือหาวได้ตกใจต้องบอกร่างกายของเขานะครับ ถูกตัดออกเป็นสองส่วนเลือดสาดกระเซ็นไปทุกหนทุกแห่งแต่จิตวิญญาณดั้งเดิมเขายังคงสบายดี เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นไม่นานซือหาวเข้าใจมันยังคงเป็นเพราะรัศมีศักดิ์สิทธิ์ในนิ้วของเขา เดิมทีมันเป็นหนึ่งเดียวกับใบมีดประหารเซียนอยู่แล้ว และตอนนี้มันพยายาม รวมเข้าด้วยกันทำให้ซือหาวได้รับพลังของใบมีดประหารเซียนมาด้วย นั่นคือเหตุผลที่วิญญาณดั้งเดิมของเขาได้รับผลกระทบจากความตายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตามแสงทั้งหกในร่างกายของเขาไม่ได้โชคดีขนาดนั้นมันถูกบังคับให้ออกจากร่างกายเขาโดยใบมีดประหารเซียน เสียงแตกกระจายดังขึ้นใบมีดประหารเซียนเจาะเข้าใส่ แสงทรงกลมลูกหนึ่งและทำลายมันโดยตรง จากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมทั้งหกเสียงแสงทรงกลมหกดวงถูกทำลายจนไม่เหลือแม้แต่เศษเสี้ยว ชื่อเสียงของท่านประหารเซียนยังคงไร้เทียมทาน เช่นเดิม เมื่อมันแสดงพลังออกมาอย่างแท้จริง แม้แต่ สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรแห่งความเป็นอมตะ ก็ยังต้องตายอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ร่างกายทั้งสองท่อนของซื่อเหาเชื่อมต่อกันอย่างรวดเร็วจากนั้นเขากระโดดลงไปในสระสายฟ้าอีกครั้ง เพื่อรักษาการบาดเจ็บ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็หายเป็นปกติผลกระทบของเหลวล้ำค่านี้ ยอดเยี่ยมเหนือจินตนาการของเขามากตอนนี้บนท้องฟ้าสายฟ้าได้หายไปหมดแล้ว ใบมีดประหารเซียนก็หายไปพร้อมกับแท่นโบราณก่อนที่มันจะจากไปซือหาวได้ลงมืออย่างบ้าคลั่งโดยสามารถแย่งชิงริ้วแสงจากใบมีดประหารเซียนมาได้ส่วนหนึ่ง นอกจาก แน่นอนว่านิ้วของเขาส่องแสงศักดิ์สิทธิ์หลังจากดูดซับพลังจากใบมีดประหารเซียนเข้าไป สายฟ้าจะหนีไปแล้วซือหาวตะโกนพร้อมกับจับสายฟ้าไว้แน่นอย่างไรก็ตามสุดท้ายเขาก็ไม่ ประสบความสำเร็จคลื่นพลังมหาศาลพุ่งออกมาจากก้นบึ้ง ของนรกสายฟ้าอันไกลโพ้นดึงเอาสายฟ้าออกไปถ้าเช่นนั้นของเหลวล้ำค่าทั้งหมดต้องเป็นของข้าซือหาวตะโกนรวบรวมของเหลวที่อยู่ข้างใน ในท้ายสุดซือหาวขว้างก้อนหินทองคำเซียนแห่งความว่างเปล่าไปมันกระแทกลงบนสายฟ้าจนเจาะทะลุแอ่งสี เงินทำให้ของเหลวสายฟ้าไหลลงมาไม่หยุด ในระยะไกลเซินหมิงและซางซางต่างตกตะลึงสหายคนนี้เป็นคนบ้าอย่างแท้จริง เขากล้าลงมือ และประสบความสำเร็จด้วยซ้ำหลังจากเวลาผ่านไปนานสถานที่แห่งนี้สงบลงไร้ซึ่งสายฟ้าไร้ซึ่งเสียงรบกวน อย่างไรก็ตามอัศวินแห่งความตายทองคำทั้งสองยังคงเหม่อลอยอยู่เล็กน้อย พวกคนนี้กล้าหาญเกินไปไหม เขาทำสำเร็จจริงๆเฮ้ยเป็นเรื่องน่าเสียใจจริงๆข้าใกล้จะได้สายฟ้าชิ้นที่สองแล้ว สถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้กับนรกสายฟ้ามากเกินไปความยากก็ยิ่งสูงขึ้น ซื้อหาคู่กับตัวเองแม้จะไม่สามารถยึดสายฟ้าไว้ได้แต่ผลลัพธ์ทุกอย่างนี้พอน่าพอใจสำหรับเขา ตอนนี้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดของอาณาจักรแยกตนเองตราบใดที่เขาต้องการเขาก็สามารถ ผ่าเข้าไปในอาณาจักรปลดปล่อยตนเองได้ตลอดเวลา เมื่อข้ามผ่านบททดสอบครั้งนี้เขาต้องการรู้แจ้งอีกเพียงเล็กน้อย เท่านั้นก็สามารถทะลวงอาณาจักรบ่มเพาะได้แล้ว ตอนนี้เขาถือได้ว่า เป็นผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง เขาสามารถก้าวเข้าสู่อาณาจักรปลดปล่อยตนเองได้ตลอดเวลา เพียงแต่ ว่าหากเขา ฝึกฝนอีกสักเล็กน้อยเขาอาจจะทะลวงสู่อาณาจักรปลดปล่อยตนเองขั้นกลางเลยก็ได้ ไปกันเถิดเซินหมิงกระตุ้นนางมองไปที่เขื่อนและมองไปที่ทะเลทรายทั้งหมดนี้ทำให้นางรู้สึกแย่จริงๆนางต้องการออกไปโดยเร็วสุด พวกเขาไม่รู้เลยว่าค่ายกลเคลื่อนย้ายโบราณนี้จะนำพวกเขาไปที่ใด เส้นหยาบรอยขีดข่วนเรียบง่ายเหล่านี้ทิ้งไว้ในดินก่อให้เกิดรูปแบบการขนส่งหากข่าวนี้กระจายออกไปมันจะทำให้ผู้คนมากมายรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระอย่างแน่นอน มันเป็นเพียงรอยวาดไม่กี่เส้นไม่ใช่แท่นบูชาทำมาจากหินศักดิ์สิทธิ์หรือวงเวททำมาจากวัตถุล้ำค่า มันจะมีพลังในการเคลื่อนย้ายได้อย่างไร ใครเห็นก็คงรู้สึกนี่คือสิ่งที่เด็กๆวาดขึ้นมาแบบสุ่มๆเท่านั้นอย่างไรก็ตามตอนนี้พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถใช้ได้จริง มันเจิดจ้าอย่างยิ่งและยังศักดิ์สิทธิ์อย่าง ไม่น่าเชื่อในขณะที่พวกเขาทั้งสามได้ส่งพลังศักดิ์สิทธิ์ลงไปในดินที่แห้งแล้งประตูบานหนึ่งก็เปิดออกมา ในเวลาเดียวกันพวกเขาเห็นฉากที่ผิดปกติในทะเลทราย หมอกสีเลือดที่ลอยขึ้นมาตามเกลียวแสง สอดประสานกันอย่างน่ากลัวในระยะไกลนรกสายฟ้าก็ส่งเสียงดังกึกก้องยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามีสายฟ้ากี่เส้นที่พุ่งมาในทิศทางนี้ นี่มันเซินหมิงรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นเรื่อยๆในที่สุดนางก็พบต้นตอของความรู้สึกอันตรายนั้น คลื่นที่น่าสะพรึงกลัวแผ่ซ่านไปในอากาศทำให้เกิดความไม่เป็นมงคลมันปกคลุมสวรรค์และปัตตภี จากนั้น นรก สายฟ้าจึงส่ง พลังโจมตีออกไปในทุกทิศทุกทางของทะเลทรายแห่งนี้ การดำรงของนรกสายฟ้า ก็เพื่อปราบปรามทะเลทรายแห่งนี้จริงๆซางซางกล่าวด้วยเสียงหนักแน่น ทันใดนั้น พวกเขานึกอะไรบางอย่างได้นรกสายฟ้าทะเลทรายเขื่อนดินสิ่งเหล่านี้ล้วนมีอยู่ด้วยเหตุผลบางอย่างไม่ ได้เป็นอิสระจากกันในขณะนี้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวราวกับว่า มีสิ่งเลวร้ายกำลังจะมาถึงทะเลทรายเริ่มไม่เป็นมงคลมากขึ้นเรื่อยๆ ไปประตูรั้วถูกเปิดออกมาพวกเขาไม่กล้าอยู่ต่อไปแม้เพียงชั่วครู่ ประตูแสงนั้นปิดลงในเวลาเดียวกันพวกเขาก็ได้ยินเสียงเหมือน บางอย่างถูกกระแทกอย่างไรก็ตามพวกเขาออกไปแล้วเข้าสู่สถานที่ที่ไม่รู้จัก หากพวกเขาช้าอีกเพียงชั่วครู่พวกเขาจะอาจตกอยู่ในหายนะครั้งใหญ่ นั่นคืออะไรกันแน่เซินหมิงรู้สึกสับสน มันเป็นสิ่งมีชีวิตบางประเภทที่ตื่นขึ้น มาจากการกระตุ้นของค่ายกลเคลื่อนย้ายหรือไม่ อย่าบอกนะว่า มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่คลานมาจากหลังเขื่อน บางที มันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะที่นอนอยู่ใน ใต้ทะเลทรายมาหลายล้านปี พวกเขาออกจากสถานที่แห่งนั้นในขณะที่สมองเต็มไปด้วยคำถาม เส้นทางข้างหน้ายังคงเป็นเส้นทางที่พวกเขาไม่รู้จักพวกเขาเดินไปด้วยความหวาดวิตกเล็กน้อยเป็นเพราะพวกเขาเปิดใช้งานค่ายกลเคลื่อนย้ายอย่างต่อเนื่อง และทุกครั้งพวกเขาไม่พบทางกลับ เรากลับไปได้ซือหาวกล่าว เขาเชื่อในเส้นทางที่เทพหลิวชี้ให้พวกเขาเห็น มันไม่ใช่สถานที่อันตรายอย่างแน่นอน แสงแห่งรุ่งอรุณสาดส่องต้องใบหน้าพวกเขาราวกับว่ามันเป็นรุ่งสางแต่ไม่ชัดเจนเล็กน้อยว่าสว่างรุนแรงมากนัก นอกเหนือจากนี้ยังมีพลังประเภทหนึ่งที่แผ่กระจายออกมาทำให้หายใจอย่างยากลำบากมันเป็นพลังสง่างามและยังดุร้ายไอสังหารของมันถูกปลดปล่อยออกมาล่องลอยอยู่ในอากาศมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆมันยิ่งใหญ่มากเมื่ออยู่ต่อหน้าพวกเขา ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงจุดหมายปลายทาง มันเป็นเมืองขนาดยักษ์ อยู่ต่อหน้าพวกเขา เมืองสถานที่แห่งนี้คือที่ไหนกันแน่สถานที่แห่งนี้แห้งแล้งอย่างยิ่งไม่มีวี่แววของ ชีวิตไม่มีกิจกรรมของมนุษย์มีเพียงความเศร้าโศกที่สะสมมาตลอดหลายยุคหลายสมัย เมืองที่หนาวเย็นและไร้ความล่าเริงยืนอยู่ที่นั่นโดยโดดเดี่ยวสุดๆร่องรอยที่หลงเหลือจากเปลวไฟแห่งสงคราม สามารถสัมผัสได้แม้จะอยู่ห่างไกล พวกเขา มาถึงที่นี่เซินหมิง ก็ตัวสั่น และยากที่นางจะควบคุมตัวเองได้ ซางซางตื่นตระหนกไม่น้อยเช่นกัน เขารู้สึกกดดันอย่างมากร่างกายของเขาเริ่มสั่นเทา ไม่สามารถควบคุมได้จนซื้อหาว สามารถสัมผัสได้ถึงความหวาดกลัวของเขา ทั้งสองเป็นอัศวินแห่งความตายทองคำพวกเขาสัมผัสได้ถึงความผิดปกติของสถานที่แห่งนี้ นี่คือสนามรบที่มีซากศพนับล้านไม่ทราบว่ามีสิ่งมีชีวิตจำนวนมากเท่าใดเสียชีวิตเพราะสงคราม พื้นดินใต้เท้าของพวกเขาไม่ได้มีดินหรือหินที่แท้จริงพวกมันเกิดมาจากการสะสมซากศพหลายล้านตลอดระยะเวลายาวนาน ยิ่งไปกว่านั้น สิ่งมีชีวิตที่ตายนั้นยังคง ทรงพลังอย่างถึงที่สุดสถานที่แห่งนี้มีร่างผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครเทียบได้ฝังอยู่ ซือหาวก็ตัวสั่นไม่ใช่จากความหวาดกลัวแต่เป็นเพราะเลือดของเขา เริ่มเดือดพล่านและพุ่งพล่านขึ้นมาเขารู้สึกถึงแรงกระตุ้นที่ไม่สามารถควบคุมได้ ทำให้เขาคำรามออกมาอย่างกึกก้องในสถานที่แห่งนี้ช่องว่างระหว่างคิ้วของเขาเปล่งประกายเป็นลวดลายโบราณชนิดหนึ่ง เลือดของคนบาปพุ่งสูงขึ้นสามารถถล่มทลายสวรรค์ได้ ในสถานที่แห่งนี้เลือดของตระกูลสื่อกำลังลุกโชติช่วงตาประทับของตระกูลปรากฏบนหน้าผากของเขา มันเป็นเหมือนตัวอักษรที่สุกสกาวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ช่องว่างระหว่างคิ้วซือหาวเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ขนาดเล็กเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นแสงที่ปลดปล่อยออกมาฉีกสวรรค์ออกจากกัน เซินหมิงซางซางตกตะลึงทั้งคู่มองไปที่ซือหาวด้วยความหวาดกลัว พวกเขาสั่นสะท้านจากภายในเพราะความน่ากลัวที่แท้จริงอยู่ใต้ผืนโลกมีสิ่งมีชีวิตทรงพลังจำนวนมากถูกฝังอยู่ที่นี่ ในขณะที่ตอนนี้ซือหาวก็มีปฏิกิริยาแปลกๆสิ่งนี้ทำให้พวกเขาตกใจอย่างมาก นี่เป็นสถานที่แบบไหนกันนี่คือสิ่งที่ทั้งสามคนสงสัย เมืองนั้นอยู่ค่อนข้างไกลแต่สนามรบระหว่างทางทำให้ร่างกายพวกเขาตึงเครียดรู้สึกกดดันอย่างมาก พวกเขาทั้งสามพยายามสงบสติอารมณ์ตัวเองหลังจากผ่านไปนานพวกเขาค่อยผ่อนลมหายใจขึ้น อย่างไรก็ตามตาประทับที่ส่องแสงออกมาจากหน้าผากของซือหาวไม่ได้หายไป มันพุ่งขึ้นราวกับเปลวไฟของเทพเจ้าที่แผดเผาสวรรค์ นี่เป็นดินแดนที่กว้างใหญ่แต่พวกเขาสามารถสัมผัสได้ว่า ไร้พรมแดนที่ไร้ขีดจำกัด นี่มีเมืองขนาดใหญ่เป็นศูนย์กลาง พวกเขา ไม่ได้เข้าใกล้เมืองยักษ์แต่ เดินอ้อมไปแทนมีซากศพจำนวนมาก อยู่บนพื้นที่ บางส่วนเป็นโครงกระดูกบางส่วนยังคงมีเลือดเนื้อ แม้จะผ่านไปหลายปีแต่ก็ไม่ได้เน่าเปื่อยซางซางตกใจมากเขาเห็นความผิดปกติบางอย่าง เป็นเพราะแสงกึ่งโปร่งใสทำให้เขาสามารถมองเห็นบางฉากของโลกภายนอกตอนนี้พวกเขาลอยอยู่บนท้องฟ้านั่นเอง ด้านล่างเป็นทะเลทรายขนาดใหญ่หาดทรายสีทองสะท้อนแสงโครงกระดูกมากมายถูกฝังอยู่ใต้พื้นทรายแห่งนี้ นอกจากนี้ ในขอบเขตอันไกลโพ้นยังมี เส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่ทอดตัวสู่สวรรค์ มันมีขนาดใหญ่อย่างหาที่เปลี่ยนไม่ได้มันปิดกั้นเส้นทางทั้งสองโลกไม่ให้สิ่งมีชีวิตข้ามผ่านมาได้ เมืองจักรพรรดิซือหารู้สึกตกใจอย่างมากเขาเห็นเมืองจักรพรรดิสถานที่แห่งนี้อยู่ที่ไหนตอนนี้พวกเขายืนอยู่บนดินแดนที่ลอย อยู่ด้านบนของเมืองจักรพรรดิ หลังจากนั้นไม่นานซือหาวดูเหมือนจะจำอะไรบางอย่างได้เขาเริ่มหอบหายใจด้วยความเจ็บปวดก่อนที่โลหิตในร่างเขาจะเริ่มปะทุขึ้นมาทันใดนั้นเขาก็หันกลับไปมองเมืองโบราณที่ลึกลับและโดดเดี่ยว นี่อาจเป็นเมืองในตำนานนั้นเซินหมิงตกใจมากนางอดไม่ได้จะกรีดร้องออกมาซือหาวไม่ได้มองไปที่เมืองจักรพรรดิอีกต่อไปเขามองไปที่เมืองโบราณลึกลับดวงตาเป็นประกายแวววับตอนนี้อารมณ์เขาพุ่งพล่านไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ราชาทั้งเจ็ดแห่งแดนลุกล้างเมืองโบราณที่เขาปกป้องเขาคู่กับตนเองในสุดเขาก็รู้ว่าทำไมร่างกายเขาถึงเกิดปฏิกิริยาแปลกๆหลังจากมาถึงที่นี่ นี่คือที่ที่กองทัพตระกูลเขาประจำการอยู่บรรพบุรุษเขาได้ต่อสู้อย่างดุเดือดที่นี่ปกป้องชายแดนอันรกร้าง โลหิตของพวกเขากระเซ็นไปทั่วสวรรค์ ย้อนกลับไปตอนที่ซือหาวเข้าร่วมในการต่อสู้ครั้งใหญ่ในอาณาจักรเซียนโบราณก่อนหน้านี้เขาเคยขึ้นเรือโบราณสีดำที่ชุ่มเลือดล่องลอยอยู่ในความว่างเปล่า สถานที่แห่งนั้นไม่เป็นมงคลชั่วร้ายและถึงที่สุดยิ่งไปกว่านั้น มันยังมีศพของราชาผู้หนึ่ง บนเรือโบราณลำนั้นทำให้เขารู้ความลับเกี่ยวกับชายแดนลุกล้าง ไม่น้อยเขารู้ว่าสิ่งมีชีวิตผู้ยิ่งใหญ่7 คนได้นำกองทัพจากตระกูลของตัวเองมาประจำการที่เมืองนี้เพื่อปกป้องสิ่งมีชีวิตจากก้าวสวรรค์ เขาเห็นกองทัพที่ อยู่เบื้องหลังราชาทั้ง7ล้มลงอย่างต่อเนื่องเมื่อพวกเขาต่อสู้จากระยะเวลายาวนานในที่สุด แม้แต่ผู้อาวุโสอ่อนแอและเด็กๆที่ยังไม่ได้โตเต็มที่เข้าร่วมในเมือง นั้นก็เผชิญหน้ากับกองทัพตามิติยิ่งใหญ่ ในที่สุดแม้แต่ราชาทั้ง7ก็ล้มตายลงบางส่วนหลังจากการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ผ่านไปไม่ทราบว่าตอนนี้พวกเขาเหลืออยู่กี่คนกัน ซือหาวคิดมาตลอดว่าเมืองที่ราชาทั้ง7แห่งชายแดนลุกล้างคุ้มครองนั้นเป็นเมืองจักรพรรดิอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามเมื่อเขาเข้าสู่เมืองจักรพรรดิจริงๆเขาก็รู้ว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันแม้แต่น้อย ยังมีเมืองอื่นที่อยู่ไกลออกไป หลังจากหลายปีผ่านมาเมืองนั้นไม่เคยปรากฏตัวออกมาอีกเลย แต่ทุกคนล้วนทราบดีว่ายังซ่อนตัวอยู่ในโลกแห่งนี้ ตอนนี้เขามาถึงที่นี่แล้วจริงๆซือหาวเดินเข้าไปใกล้ๆทีละก้าวโดยหวังว่าจะสามารถเห็นผู้คนเหล่านั้นยังมีชีวิตอยู่ กล่าวโดยเปรียบเทียบเมืองโบราณลึกลับแห่งนี้มีขนาดเล็กกว่าเมืองจักรพรรดิอยู่มาก แม้ว่ามันจะยิ่งใหญ่และน่ากลัวแต่ก็ยังมีขนาดค่อนข้างธรรมดาไม่ได้ซ้อนทับกันด้วยดวงดาวขนาดใหญ่ ด้วยเหตุผลบางอย่างเมื่อซือหาวมองไปที่เมืองนี้เขารู้สึกว่ามันมีพลังมากกว่าเมืองจักรพรรดิเสียอีก การที่มันแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ย่อมไม่ใช่เพราะขนาดแต่ดูเหมือนว่าเมืองนี้จะมีจิตวิญญาณเป็นของตัวเอง ความเศร้าโศกและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของกาลเวลาที่ไม่มีที่สิ้นสุดสัมผัสกับความควันเปลวไฟแห่งสงครามที่ชุ่มโชกไปด้วยเลือดแห่งความตายทำให้มันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่ง เมืองในตำนานเมืองจักรพรรดิที่แท้จริงเซินหมิงพึมพำออกมา เมืองจักรพรรดิที่แท้จริงใครจะคิดว่ามันยังยืนหยัดอยู่ที่นี่ ซางซางตกตะลึงเช่นกัน จากนั้นพวกเขามองไปที่ช่องว่างระหว่างคิ้วซือหาวก่อนใบหน้าพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ตระกูลของเจ้ามีคุณูปการที่ไม่มีใครเทียบได้ ความรุ่งเรืองที่ไหลผ่านสายเลือดของพวกเขาตาตึงไม่มีวันเสื่อมคลายเซินหมิงกล่าวถึงรอยประทับของซือหาว ร่างกายซือหาวสั่นสะท้านสิ่งที่เรียกว่าเลือดของคนบาปรอยประทับแห่งความอัปยศอดสูบนหน้าผากของเขามีความจริงประเภทนี้อยู่เบื้องหลังอัศวินแห่งความตายรู้เรื่องนี้หลายตระกูลต่างเชื่อว่าพวกเขาเป็นทายาทคนบาป สายเลือดพวกเขาไม่บริสุทธิ์อีกต่อไปแต่ตอนนี้ความลับทุกอย่างกำลังจะเปิดเผยโดยอัศวินแห่งความตายทั้งสอง หลังจาก รู้ความจริงบางอย่างการแสดงออกบนใบหน้าซือหาวซับซ้อนขึ้น หน้าผากเขาส่องแสงก้าวเดิน ของเขามั่นคงในขณะเขามุ่งหน้าไปยังเมืองนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ข้าขอร้องแหละเล่าให้ข้าฟังที ซือหาวอ้อนวอนสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับชะตากรรมตระกูลในเมืองจักรพรรดิ เมืองนี้มีอยู่มานานกว่ายุคเซียนโบราณครั้งแรกมันเคยเป็นเมืองจักรพรรดิที่แท้จริงในอดีตซางซางกล่าวออกมาด้วยทำเสียงจริงจังจากนั้นเขาเริ่มพูดบางสิ่งในอดีตเมืองจักรพรรดิที่แท้จริงคือเมืองนี้นอกจากการต่อสู้อย่างโหดร้ายในทุกๆปีมันจึงได้รับความเสียหายร้ายแรง ก่อนหน้านี้ยังถูกรายล้อมไปด้วยกองกำลังที่ยิ่งใหญ่ จนไม่สามารถส่งกองทัพเข้าช่วยเหลือได้ หลังจากยุคอันยิ่งใหญ่ยุคแรกผ่านไปสวรรค์จึงได้แยกเมืองนี้ออกจากโลกภายนอกเมืองจักรพรรดิที่ตั้งตระหง่านเป็นเวลาไม่สิ้นสุดจึงถูกทิ้งร้างโดยถือว่าเป็นปราการตั้งอยู่ด้านหน้าสุดเพื่อต่อกร ศัตรู ในขณะที่ด้านหลังสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งมากมายได้สร้างเมืองจักรพรรดิในปัจจุบันเพื่อเป็นปราการด่านที่สองซือหาวฟังอย่างเงียบๆโดยไม่ได้สอดแทรกขึ้นมา อัศวินแห่งความตายนั้นมักจะนอนหลับอยู่ใต้ดินหลายพันล้านปี นับหลายเขาเรียกหลายพันหลายหมื่นปี ดังนั้นความเคลื่อนไหวของโลกภายนอกพวกเขาก็ไม่มีความรู้แท้จริงมากนัก เมืองจักรพรรดิดั้งเดิมนี้มีพลังมหาศาลแม้ว่าขนาดของมันจะเทียบไม่ได้กับเมืองจักรพรรดิแห่งใหม่ แต่ความแข็งแกร่งของมันก็มีมากกว่าเมืองจักรพรรดิในปัจจุบัน ก่อนหน้านี้มันเคยชุ่มโชกไปด้วยเลือดของผู้อมตะที่แท้จริง และผู้ไม่ดับสูญแม้แต่ราชาอมตะจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญยังเคยเสียชีวิตอยู่ที่เมืองแห่งนี้ เซินหมิงเปิดเผยบางส่วนที่น่าตกใจของประวัติศาสตร์ ตามตำนานในยุคที่รุ่งโรจน์ที่สุด เมืองจักรพรรดิได้รับการอาบไปด้วยความงดงามของสวรรค์ซึ่งสนับสนุนชะตากรรมของทุกคนทุกเผ่าพันธุ์ มันถูกใช้เพื่อรองรับสิ่งมีชีวิตจากอาณาจักรเซียน อยู่เสมอ ในเวลานั้น หากสิ่งมีชีวิตจากตระกูลใดสามารถทำผลงานการรบได้อย่างยอดเยี่ยมผู้นำตระกูลพวกเขาจะถูกยกย่องขึ้นเป็นราชา ตราบใดที่คนคนหนึ่งเป็นหัวหน้าเผ่า พวกเขาก็ได้รับตำแหน่งราชาในอดีตมี ราชาหงเพิง ราชามนุษย์ ราชามังกรและราชาอื่นอีกมากมาย เมื่อซือหาวได้ยินสิ่งเหล่านี้จิตใจเขาจึงสั่นสะท้าน เมื่อเขาอยู่ในแดนที่ต่ำกว่าเขาคิดว่าสายเลือดหงเพิงที่ไหลเวียนอยู่ในกายของขั้วหลิงเอิม เพราะนางเป็นลูกหลานของหงเพิงโบราณ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันควร จะเก่าแก่กว่านั้น ในความเป็นจริงนางเป็นทายาทหงเพิงแท้จริงนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นมีราชามนุษย์มากกว่าหนึ่งคน พวกเขาถูกแบ่งออกเป็นสามแส้ แต่ตอนนี้ตระกูลพวกเขาน่าจะถูกกำจัดไปหมดสิ้นแล้วเซินหมิงกล่าว ตามที่นางผู้ราชาแห่งดินแดนรกร้างไม่ได้มีแค่7 คน นั่นคือบุคคลที่รุ่งโรจน์สุดของเมืองจักรพรรดิดั้งเดิม ตางซางถึงกับถอนหายใจด้วยความชื่นชม เมืองจักรพรรดิในสมัยนั้นได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดอาบด้วยความงดงามของสวรรค์ยังหาที่เปรียบไม่ได้ ในช่วงเวลานั้นแม้แต่บุคคลที่โดดเด่นของอาณาจักรเซียน ก็อยากจะมาเยี่ยมชมเมืองจักรพรรดิเพื่อพิสูจน์ว่าสถานที่แห่งนี้มีความรุ่งโรจน์เพียงใด คือหาพูดไม่ออกช่วงเวลาที่ทั้งสองพูดถึงนั้นเก่าแก่มากในอดีต มีราชาหลายคน แต่ต่อมามีราชาเพียง7 คนเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นซือหารู้ว่า เนื่องจากมีราชาเพียง7 คน ที่เหลืออยู่นั้นหมายความว่าเมืองนี้น่าจะมีเพียง7ตระกูลเท่านั้น ในอดีตตำแหน่งราชาจะเป็นประเภทของการยอมรับซึ่งมันเป็นมรดกตกทอดอันยอดเยี่ยม ทำให้ผู้คนในตระกูลพวกเขาได้รับการอวยพรจากสวรรค์ นั่นคือเหตุผลที่ตาประทับประเภทนี้เป็นตัวแทนของความรุ่งโรจน์ ตามที่สางสางกล่าวราชาดั้งเดิมมีความสามารถระดับเทพเจ้า เพราะพวกเขาได้รับคำอวยพรจากตาประทับนั้น ความรุ่งเรืองได้หลอมรวมเข้ากับกระดูกพวกเขาจนสร้างลวดลายขึ้นมา เจ้ากำลังบอกว่ารูปแบบเหล่านี้เป็นคำอวยพรจากสวรรค์ ซื่อหาวตกใจ ถูกต้องมันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในตอนนั้นแม้กระทั่งราชาพื้นที่ฝังศพของพวกเราก็ยังต้องการมีการบันทึกไว้ในตำราของพื้นที่ฝังศพได้กล่าวว่าราชาของพวกเราได้ทำการค้นคว้าเรื่องนี้เป็นเวลายาวนานแล้ว ซางซางพยักหน้า รูปแบบเหล่านี้เป็นพรประเภทหนึ่งที่มีความสามารถมากมายเพื่อเปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์พวกเขาสามารถปกป้องคนของตระกูลได้ นอกจากนั้นยังมีมรดกอื่นๆรวมไปถึง ความสามารถอัน ศักดิ์สิทธิ์ ที่ไม่มีใครเทียบได้อีกหลายชนิด นี่เป็น ส่วนที่สำคัญสุดตาประทับอันรุ่งโรจน์ที่สร้างขึ้นมาจากรูปแบบ ราชามีคลังสมบัติตระกูลซึ่งจัดเก็บยานวิเศษทรงพลังที่สุดไว้ในสายเลือด ตือหาคุ้นคิดเล็กน้อยและนึกถึงบางสิ่งบางอย่าง กระดูกสูงสุดที่หน้าอกเขารวมไปถึงดวงตาที่มีสองตาดำในข้างเดียวกัน ของซือยี่สิ่งเหล่านี้คือมรดกของตระกูลสื่อหรือไม่ ไม่อย่างนั้นทำไมร่างกายเด็กคนหนึ่งถึงสร้างยานวิเศษมหัศจรรย์ไม่เหมือนใครออกมาได้ ราชาทั้งเจ็ดเหล่านี้มีอายุยืนยาวมากแค่ไหน เทียบกับจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญของอีกฝั่งแล้วไม่ทราบผู้ใดที่มีอายุมากกว่ากัน ตือหาวรู้สึกสงสัยอย่างไรก็ตามคำพูดต่อไปของเซินหมิงทำให้เขาเข้าใจบางสิ่ง ราชาคนเดิมสิ้นพระชนม์ไปนานแล้วเป็นเพราะเมืองโบราณแห่งนี้เคยถูกยึดมาก่อนและจากนั้นผู้อยู่อาศัยก็ถูกสังหารจนหมดสิ้น นี่คือเหตุผลที่อาณาจักรเซียนตัด การเชื่อมต่อของพวกเขาราชารุ่นหลังอาจเป็นผู้สืบทอดในยุคต่อมา ตือหาวขมวดคิ้วไม่เชื่อเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่ไม่ง่ายได้อย่างนั้น เป็นไปได้ไหมที่ความ เข้าใจก่อนหน้านี้ของเขา จะผิดไป หากที่ข้าเห็นผ่านแท่นบูชาไม่ใช่ สิ่งที่เกิดขึ้นในยุคที่ยิ่งใหญ่ นั้น ตือหาวไม่แน่ใจ ขณะเดียวกันก็มีความจริงบางอย่างในเมือง จักรพรรดิ ใหม่ที่สามารถให้เบาะแสบางอย่างได้ พรของทุกตระกูล มันเก่าแก่ถึงขนาดที่ คนรุ่นหลัง ลืมเรื่องนี้ ไปหรือเปล่าซือหาวกล่าวเยาะเย้ยตัวเอง อย่างไรก็ตามเมื่อเขา นึกถึงการกวาดล้างก้าวสวรรค์ก่อนหน้านี้ ก็มีเหตุผลที่สามารถยอมรับได้ ในความเป็นจริงการทำลายล้างอาจไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวนั่นจึงเป็นเหตุผลให้มรดกตระกูลราชาถูกตัดขาดแน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือในเวลาต่อมาตระกูลสื่อดูเหมือนจะทำบางสิ่งก่อให้เกิดความเป็นปฏิปักษ์กับเผ่าพันธุ์ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงต่อต้านตระกูลสื่อว่าเป็นสายเลือดของคนบาป อย่างไรก็ตามหากรอยประทับบนหน้าผากของเขาคือสิ่งที่พวกเขาใช้เป็นหลักฐานยืนยันความผิดนั้นก็เป็นเรื่องไร้สาระแน่นอน พวกเขาค่อยๆเข้าใกล้เมืองมากขึ้น พื้นผิวที่ไม่เรียบนั้นปกคลุมไปด้วยซากศพ มากมาย บางส่วนยังคงสดใหม่ทำให้พวกเขาสงสัยว่าซากศพเหล่านี้ยังมีชีวิตอยู่ เซินหมิงตรวจสอบพวกเขาอย่างถี่ถ้วน ยืนยันว่าพวกเขาตายไปแล้วจริงๆโลหิตแก่นแท้และพลังศักดิ์สิทธิ์พวกเขาสูญหายไปหมดสิ้นเป็นเวลานานแล้วสิ่งเดียวที่พวกเขาสับสนคือทำไมเนื้อหนังภายนอกของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ถึงยัง สมบูรณ์อยู่นั่นคือ ซางซางตกใจในพื้นที่ว่างเปล่า นั้นไม่ไกลจากเมืองจักรพรรดิ มีกองกระดูก พวกมันกำลังลุกไหม้ปลดปล่อยแสงที่ร้อนแรงเป็นสีแดงจางๆในเปลวไฟท่ามกลางโครงกระดูกนั้นยังมีเนื้อบางส่วนที่ยังไม่ถูกเผาจนหมดใบหน้าพวกเขายังสามารถมองเห็นอยู่บ้าง เวทอาคมของสิ่งมีชีวิตอมตะเซินหมิงอดไม่ได้จะอุทานออกมาด้วยความตื่นเต้น นั่นหมายความว่าหลายปีที่ผ่านมาเปลวไฟกองนี้ ยังคงเผาไหม้อยู่เสมอ ต้นกำเนิดนี้น่ากลัวเกินไป ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาสังเกตเห็นว่า มีเปลวไฟมากมายหลายกองอยู่ที่นี่ สิ่งมีชีวิตประเภทนี้ ล้วนเสียชีวิตอยู่ใต้เมืองแห่งนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้รัศมีการทำลายล้างรั่วไหลออกไป พวกมันจึงถูกปิดผนึกด้วยเปลวไฟ บนกำแพงเมืองมีสิ่งมีชีวิตอยู่ เมื่อพวกเขาเข้าใกล้มากขึ้น ซางซางก็พูดไม่ออกนี่เป็นเรื่องที่น่าตกใจจริงๆหลังจากเวลาผ่านไปไม่รู้จบเมืองนี้ยังคงมีผู้อาศัยอยู่ ซือหารู้สึกมึนงงเขาเงยหน้าขึ้นเพื่อมองพื้นที่เหนือกำแพงเมือง มีผู้คนอาศัยอยู่จริงๆพวกเขาคือเด็กๆพวกเขาเป็นเด็กที่มีใบหน้ามอมแมมบางคนอายุ 8-9 ขวบบางคน 15-16 ปีใบหน้าพวกเขาสกปรกเสื้อผ้าขาดลุ่งริ่งอย่างไม่น่าเหลือเชื่อนอกจากนี้พวกเขายังเห็นผู้เฒ่าอีก 2-3 คน พวกเขาอ่อนแอมากราวกับว่าพวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสทำให้ฐานรากของพวกเขาเสียหาย ตอนนี้ทุกคน มองลงมาด้วยสีหน้าจริงจัง หลังจากเวลาผ่านไปหลายปียังมีคนคอยปกป้องสถานที่แห่งนี้ไม่ได้จากไปไหน แม้แต่เซินหมิงยังตกใจ หลังจากสงครามในยุคนั้นจบลงตอนนี้พวกเขาต่อสู้อยู่กับใคร ใบหน้าซือหาวเปลี่ยนไปในทันใดนั้นเขาก็นึกถึงบางสิ่งบางอย่างเมืองนี้ลอยอยู่ด้านบน ของสวรรค์อเวจีหรือไม่ อาจเป็นพวกเขา ผู้รอดชีวิตจากเมืองจักรพรรดิตัวจริงที่ปกป้องแก่นแท้ของสวรรค์อเวจี นอกจากเมืองจักรพรรดิใหม่ บนทะเลทรายอันยิ่งใหญ่ มีสวรรค์อเวจีที่คอยหยุดยั้งผู้ไม่ ดับสูญและจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญไม่ให้สามารถฆ่ามาไม่มีใครสามารถบอกได้ว่า สาเหตุคืออะไรกันแน่ในยุคที่ยิ่งใหญ่นี้ช่วงปีแรกๆก้าวสวรรค์สิบพิภพสงบ นั้นนิ่งมากไม่ถูกคุกคามแม้แต่น้อยอย่างไรก็ตามสถานที่แห่งนี้แตกต่างออกไป สิ่งมีชีวิตต่างมิติพยายามจะบุกทะลวงมาโดยตลอด คนเหล่านี้ผู้เฒ่าผู้แก่และเด็กๆที่สวมเสื้อผ้ามอมแมมเหล่านี้ เป็นคนที่คอยลงมือขัดขวางศัตรูจากต่างมิติอยู่ตลอดหรือไม่ คน ในตระกูลผู้อาวุโสในเมืองจ้องไปที่ซือหาวเขามองมาที่สัญลักษณ์ เผาไหม้ระหว่างคิ้วเขาชายชราคนนั้นพูดด้วยความยากลำบากดวงตาฝ้าฟางเขาเผยเห็นความสดใสเล็กน้อย โอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอบครับ